เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาพบกับเกม Vindictus นะครับ เอาละครับวันนี้ผมจะไม่มีอะไรมากเลยครับ จะมาแจ้งกิจกรรมใหม่นะครับของ Vindictus ก็เพิ่งผ่านมาได้หนึ่งอาทิตย์แต่ว่าทุกคนยังเล่นตอนนี้ยังทันอยู่นะครับ เออ เนื่องจากผมเนี่ย ติดธุระติดงานหนักนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะ ก็เลยเป็นคลิปไวอันนี้มาก่อนนะ ก็คือกิจกรรมเนี่ยมันจะแจกอะไรบ้างนะทุกคน เราก็มาดูกันนะ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยครับ พอดูเข้ามาแล้ว <coughs> อย่างแรกเลยนะครับ กิจกรรม login ครับผม อันนี้ก็จะหมด <laughs> แล้วเหลือเก้าวันนะ เก้าวัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็ยังได้อยู่ครับถึงนี่นะ เออ นะครับ เฮ้ย แปดเดือนสิบ login ได้แปดเดือนสิบนะครับ โอ้โห หรือว่าหมดเขตวะ ประมาณนั้น อันนี้นะครับกิจกรรมวงล้อครับ แค่คุณผู้ชมเข้ามานะ ลงดัน เนี่ย raid ทั่วไปได้เลยครับ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ ร้อยสิบห้านะร้อยสิบห้า ร้อยสิบ ร้อยสิบ อะไรก็ได้ครับ ที่ขึ้น raid ตัวหนังสือสีแดงกด เค ขึ้นมานะครับ เนี่ย ได้ตั๋วไปเลยครับผม โอ้โห โอ้ยกิจกรรมดีจนต้องเลอ อันนี้ไม่มีอะไรครับ Battle Pass เล่นยังไงก็ทันครับ ลง raid ลง ลง raid ลง raid ลงเป็ด ลงเออตุรังตุงตุง อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะ เออ เดี๋ยวพาไปดู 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 เดี๋ยวจะหาว่าโม นะ เนี่ยลง raid นะครับ ลง raid ลง เอ่อ ดันสิบสองคนนะครับ ลง เอ่อ ดันย้อนวัยนะครับ ย้อนบอส ย้อนบอส นะ อ่า แล้วลง อ่า สิบชั้นนะครับ สิบชั้นหรือเปล่าวะ <laughs> นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะ แล้วก็อย่าลืมลงพระจันทร์แดงครับผม ลงทุกวันได้ทุกวันมีสิทธิ์ลุ้นโชค นะครับผม ทางเรา อ่า <laughs> ไม่ได้ขายนะ โอเค ต่อไปครับกิจกรรมอะไรเอ่ย อืม อันนี้น่าจะไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรม login นะ อันนี้ต้องเข้าเกมมาบ่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็มาเองนะ กิจกรรม login login อะไร login หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดวันนะครับ แจกชุดแคทฟรีถาวร ถามว่าแจกชุดไหน โอ้โห บอกเลยว่าแจกชุดเบิ่มๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ คือลือคือลือเบิ่มเบิ่มปรับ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  อะไรอะไรครับ แจกชุดไหนไปดู นะ ไปดูกันเลยนะ คนก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับ นะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะแจกแบบนี้ตลอดเลยนะทุกคนสามารถคือครบหนึ่งร้อยสี่สิบหกวันสามารถได้เลยแต่ตอนนี้ถ้าคุณเข้ามาคุณน่าจะได้เหมือนกันอาจจะได้นี่ครับอาวุธเรืองแสง ไฟกระพริบวิบวับสง่าหลากสี ว่าแต่ว่า คุณล็อกอินเก้าสิบหกวัน คุณเอาไปเลยครับ ที่ทำกับข้าวนะครับเด็กเล่น นะ ถ้าเกิดว่าคุณล็อกอินได้หนึ่งร้อยสี่สิบ เจ็ดวัน นี่คือชุดแคสที่เขาแจกฟรีครับ เป็นไงครับเซิร์ฟไทย ไม่ ไม่เคยแจกนะไต้หวัน เอ็น เอ เขาแจกหมดนะฮะแต่ เอ็น เอ แจกหนักกว่าเห็นไหมฮะชุดนี้นะครับมีอะไรที่เปลี่ยนไปครับ มีอะไรที่เปลี่ยนไป นะ ดูนะอะไรเปลี่ยนไปผมไม่ได้สื่อนะผมไม่ได้สื่อนะเมาส์ไปเอง ครับผม นี่ฮะไรเดอร์ฮะชุด อาริงาโตะโอไซมัสฟรีๆ ชุดไวกิ้งฟรีๆเป็นชุดใหม่ ออกแบบมาใหม่และเราว่าใช้ได้เลย โอ้โห จะให้อะไรขนาดนั้นนะ โอเคนะครับ เออนะ เออจะแล้วจะอะไรหลายนะจังวะ นะเนี่ย ก็ยังนะอยู่ นะครับผมอย่าลืมครับอย่าลืมกลับมาเล่นกันนะ นะอีกแล้ว เพราะตอนนี้กี่วัน สอง สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบสี่ สิบสี่ยี่สิบแปด สี่เก้าก็น่าจะได้สี่เก้าวันสี่เก้าวันได้อะไรบ้าง โอ้ก็ยังได้นี้นะ สามสิบ เอ็ม นะครับโอ้โหของดี สามสิบ เอ็ม อ่ายังได้ชุดชั้นในฟรีนะ เออกลับมาเล่นตอนนี้ ยังทันนะทันของที่ฟรีอ่ะเออเราไม่ต้องเติมอ่ะเออฟรีอ่ะ <coughs> แล้วกิจกรรมต่อไปครับโคตรดี อันนี้บอกเลยอย่างดี กิจกรรมอะไรกิจกรรมอะไรเอ่ย นะครับแจกชุด แจกชุดกับอาวุธฟรีครับผมบวกสิบสองยัดสกอร์แรงห้าเข้ามาแบบจัดหนักจัดเต็ม เต็มคาราบงคาราเบลเต็มซาราเบลสเกลสเปลเอลเอลอะไรก็ตามนะ ยังไม่พอนะครับแจกชุด นะครับเดี๋ยวผมแลกให้ดู นะฮะ นี่เลยครับแลกมาหนึ่ง สอง นะครับผม แจกชุดแจกชุดแจกชุดฟรีเราเลือกได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมโอนไปให้ตัวเด็กนะ เพราะตัวนี้มีแล้วนะครับ เลือกได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยครับ นี่ฮะ เลเวลร้อยสิบห้านะครับ สกอร์ rank ห้าบนล่างครับ บนล่างนะครับ อย่าลืมไปซื้อหวยกันด้วยนะ แจกทุกอย่างครับ อันนี้ผมทำเอง แล้วมันเพิ่งแจกหัวควาย <laughs> ไม่มีไม่ไม่ไม่ดีแจกดีแจกดีนะครับผมนี่ฮะ เอามาแลกได้ครับ ทดแทนได้ อันนี้อาวุธผมทำเองทั้งหมดนะ ไม่เกี่ยวแต่ว่าเราแลกได้ครับผม นะ เออ นะนะนะ เออจะนะอะไรนักหนาวะ ก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นพวกฉาดเขียวๆที่เอาไว้ปลด limit อันนี้เป็นหินตีบวกครับ เอามาแลกได้นะ อันนี้จำกัดหนึ่งอันนะครับ อันนี้จำกัดห้าอันนะ ก่อนจะแลกก็วางแผนได้ดี อันนี้เป็นหินตีบวกสิบสามฟรี สามารถเอาไปตีบวกไอที่เราได้มาบวกสิบสองครับ ชุดอาวุธอะไรอย่างเงี้ย เราใช้ได้นะ เอาไปยัดหินตีบวกได้เลยนะครับผม วิธีตีก็ไม่ยากครับ ไม่ยาก ไม่ยากนะ อืม กดคลิกขวานะครับ เนี่ยมันให้ตีเลย แต่พอเรายัดหินไปแล้วเนี่ย เราต้องมาซื้อไอ้ผาดนี้เพิ่มนะ กดขวามือนะ เราขาดอะไรไปบ้าง เราก็ซื้อมาครับ ซื้อเสร็จกดซ้ายมือ กด เอ่อ มันจะให้เราเนี่ยใส่ ใส่ให้หมด อันนี้ผมไม่มีนะ ใส่ใส่ใส่แล้วก็กดเนี่ยฮะ กดนี่ แล้วก็กดนี่ ปุ๊บ เรียบร้อยมันจะขึ้นมาเมนูนี้ตีบวกอีกทีหนึ่ง ไม่มีแตกครับ Vindictus มีแต่ตีไม่ติด Vindictus เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะคุณผู้ชม เป็นเกมที่ดีกว่าเดิมนะครับ ไม่มีแตกเหมือนเกมบางเกม เติมแม่ง สามสี่ พันยังตีบวก สิบสอง ไม่ติดนะครับ ผมเลิกเล่นมันละ <laughs> แต่ทุกวันนี้ก็มีกิจกรรมให้เล่นนะครับ ต้องเล่นแบบเหื่อไหลใครย้อย ช่างแม่ง Vindictus ผมเล่นไม่เหื่อไหลใครย้อยเล่นวันละครึ่งชั่วโมง ชั่วโมง สองชั่วโมงเนี่ย ผมก็ได้เงินแล้ว สองสาม เอ็ม ห้าหก เอ็ม ดวงดีหน่อยก็ สามสิบ เอ็ม อะไรอย่างงี้ ดีกว่าผมไปเล่นอย่างนั้นโหลงดันก็ไม่นงคลิกคลิกคลิกผมผมไม่พลาดพิงพลาดไม่ได้พลาดพิงนะ เออก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดเพราะว่าผมขี้เกียจนะ <laughs> นะครับผม อ่ามาแชร์กันเฉยๆนะ ถามว่าผมเติมไปเท่าไหร่เกมนี้ผมเติมไปพันเดียวนะ ที่เหลือผมหาเองหมดเล่นมาประมาณสามปีแล้วนะครับผม อันนี้เข้าปีที่สอง ถ้าเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยประมาณปีครึ่งนะครับผม แต่ถ้าเล่นจริงๆเล่นตั้งแต่เซิร์ฟไทยแล้วจนมาถึงทุกวันนี้ฮะก็หนีมาเนี่ย เคยไปเล่น เอ็น เอ แล้วแต่ว่าไม่ตอบโจทย์ผมนะ ผมเลยกลับมานี่ ไต้หวันครับ ไม่ลงไม่หลุด เล่นชิวๆมันๆ มีคน on ตลอดอะไรเงี้ย เนี่ย นี่ผมเข้ามาเซิร์ฟห้าเนี่ย ดูดิห้องเนี่ย บานเบอร์ไปหมดอะ ต่อให้คุณเล่นเที่ยงก็มีคนสร้าง ผมบอกเลย เห็นปะ สามสี่ห้องเลยนี้ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ เดี๋ยวบอกอีกนิดนึงแล้วกันนะ ว่าแลกอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็น เอ่อ ที่จะเอาไปตีบวกเมื่อกี้นี้นะครับ มันจะให้ใส่ช่องขวาถ้าเกิดว่าคุณ เอ พี ไม่พอนะครับ เนี่ย เอ พี ไม่พอก็สามารถเอามาตีบวก เอามาใช้แทน เอ พี ได้นะ ตอนตีบวกนะ อ่า ผมเข้าใจบางคนไม่อยากมาเล่น ภาค ภาคจีน เออ เข้าใจ เข้าใจ แล้วแต่คนชอบนะ ใครเขาชอบอะไรต่างกันอยู่แล้ว ผมไม่ติดอ่ะ ผม ผมแค่มี เอ่อ ก็เล่น ผมก็เล่นได้นะ ยังไงก็พกโทรศัพท์หน้าคอมอยู่แล้ว อ้าว แล้วผมจะทำอะไรวะ คุณผู้ชม อ๋อ ลืมลืม <laughs> โทษโทษโทษ โอเค ผมจะ ตีบวกให้ดูเนาะ เว้ย อันนี้มันไม่ได้แล้วดิ อันนี้มันตันแล้วอะ เอ้ย มันเป็นอัพของขั้นต่อไป เนี่ยฮะ หนังสืออันนี้ ไปแลกจากอันนี้ได้ นะครับ อีเวนต์นี่กดรูปกลวยไอติม รูปกลวยนะ คุณผู้ชมฟังดีๆนะ รูปกลวย รูปกลวย นะครับผม นี่ฮะ อ่า อันนี้จะเป็นเพชรนะ ที่เอาไว้ยัดแหวนนะ ยัดแหวน แหวนเพชร เพชรกันหยัด เอ้ย เนี่ยฮะ มันจะเป็นอัญมณี อันนี้ก็เอาไว้ใช้ทุกอย่าง แลกไว้ก็ดีครับ อันนี้ขวดตีบวกนะครับ เวลาใช้ตีบวกมันจะใช้ขวดนี้เหมือนกันนะ ของสำคัญนะ ของสำคัญผมบอกเลย สำคัญมาก ใช้เยอะมาก เนี่ยเห็นปะ เนี่ย ผมใช้เนี่ยเป็นสิบขวด ขวดละสามแสนเนี่ย ราคาอัพเฉยเลย จากตอนแรกสองแสน นะครับผม อันนี้ปลด limit นะครับผม ปลด limit นะ ไล่กันไปเลยเนาะ คลิปไม่ยาวมาก ยี่สิบนาทีผมว่า ฟังได้ ผมอาจจะปั๊มปั๊มเปิดๆไปหน่อย ตอนแรกนะ ขออภัย นี่ฮะ เห็นไหม ใช้สีม่วง นะครับ ใครได้สีแดงสามารถเอาไปผสมได้กับบาไลบรายอันนะ ไม่รู้มันชื่อไบอันหรือมันชื่อหาอะไรที่มันเอาไว้ ที่มันเป็นตีสกอร์อ่ะ มันอาศัยอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่ทำยาตรงเนี้ย นะครับผม อันนี้ก็เป็นการตีบวก อ๋อ ก็ตีบวกอะไรครับ เป็นหินเอาไว้ยัดอีกทีหนึ่ง นะ เนี่ยครับ เป็นหิน เนี่ย เห็นปะเห็นปะเห็นปะเห็นเมื่อกี้นี้ปะ นะเวลาเราจะซ่อมมันนะนะ ปุ๊บเนี่ยมันใช้อันนี้อันหนึ่ง นะครับอันเนี้ยแจกเยอะ ของพวก วี ไอ พี อย่างเงี้ยเราก็เอาไปแลกได้นะ เอ้ยพวกที่เราเล่นรายวันนะครับ เอาไปแลกได้เหมือนกันเดี๋ยวผมดูกัน อันไหนวะซีลปะเนี่ยเห็นปะแลกได้ต่ออาทิตย์ อันไหนคุณขาไหนคุณก็ไปแลกเนาะ อันนี้ก็เป็นพวกเอ่อผ้าไหมตำไร น้ำยายายายย้อย <laughs> เป็นพวกเนี้ยฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกข้างล่างเนี่ยผ้าแดงผ้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ อ่าอันนี้อธิบายไปแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นน้ำยาเอ่อยัดสกอร์ อันนี้คนน่าจะเข้าใจอันนี้ก็รูนการตีสกอร์แตกอันนี้ก็ลงดัน auto เบิ้ลเบิ้ลรอบนะครับ ก็จะใช้คู่กับตัวใบ ใบใบลงเพิ่มรอบลงดันนะฮะ ตัวไหนวะ นี่ใบนี้นะใช้คู่กัน อันนี้ก็หินฟิลครับ เวลา ใส่ของเห็นไหมช่องที่มันเป็นรูปเนี่ยฮะ บวกสองที่เป็น เอ่อรูปเหมือน ที่ขุดครับ ข้างบนนะฮะเห็นไหม อันเนี้ยเอาไว้ fill นะ ที่สองบาลาสองอะไรก็ว่าไปครับที่เขาลุ้นกันสมัยเซิร์ฟไทยอันนี้ก็เป็น ตัว เอาไว้ตีบวกประดับนะเวลาตีบวกประดับเนี่ยเราจะใช้ไอ้ผงนี้นะครับ อันนี้ผมเต็มแล้ว มีอันไม่เต็มอยู่ ไม่เต็มโมลาไม่เต็มนะครับ เห็นไหมก็จะใช้หกอันนะ แต่ว่ามันจะใช้เยอะกว่านี้นะครับผม กว่าจะตีบวกขึ้นยี่สิบได้ก็เอาแทบหลายตังค์นะก็ประมาณนี้ครับกิจกรรมวันนี้นะหวังว่าจะไม่มากเกินไปสิบเจ็ดนาทีนะ ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะเข้ามาดูกันนะครับผม นะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็อยากบอกว่า เออ เฮ้ยผมก็ว่าทำไมเอฟเฟกต์มันไม่โชว์ นี่มันต้องมีเงา มีอะไรเออนะครับผมโอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอ ก็วันนี้เดี๋ยวผมให้น้องลูกสาวผมเนี่ยน้องดีเลีย bye bye นะครับ ก็ขอบคุณที่มาชมกันนะครับน้องดีเลียเออ bye bye พี่ๆเรา อ้าว <laughs> อ่าเจอกันครับสวัสดีครับ